วสิเป็นห่วงดอกหดโอ้ยเอาบักเขือแตงม่วงไปท่วงนี้แต่เก่าลาง สาธุเด้อชาติก่อนละคำเคยได้เก็บดอกไม้หอมจุดธูปบูชาธรรม เคยได้มานำกันแต่สวรรค์ดอกเมืองฟ้า ขอให้นั่งขลาพอใจบักเขือพี่แล้วดู อย่าได้มีบนของข้าข้างระวังใจ อันมาเขือน้อยนี้ผมได้ตุ้มตอมไว้จะเป็นดอกคาดกบบัดนี้ชายสิย่อยกให้แก่นางขั้นป่างหอม ขอให้เป็นสอนต่อหัวใจเธอผู้เยอะโอ้ย
โอ้ยสมาเป็น
หัวใจยิ่งลูกเจ้าฟ้าผู้มีหน้าขันยศสูง
เนาะ เป็น คักเนาะ
ขันหาสมมโนมุ่งนางได้กินมากเขือพี่ฝากเจ้าแม่ธรณีเป็นสักขีให้ผู้ข้าให้พาเท่าหงเจริญ สาธุเด้อจะได้เขินคือมาแข่งโคโลมากกะแลง แม่นสิมีกำแพงมาขัดขวางอยู่หน้าให้พาเท่าดอกผ่านไป วังกระแสใหญ่กว้างเป็นวงลักพันหลักอธิษฐานจนขัดบ่ห่วงยังดอกพอดี บอกข้าเสียให้คอยท่าถึงเวลาตะวันเออบาย บายเอาของฝากตอนเคยนอนเฝ้าสีหางไกล นี่คือหัวใจอายเลือดในกายของเขา เคยเหี่ยวหดคันลดไว้โอ้
นี่น้ำก็แม่นเหี่ยว
สิยอ
เป็นได้แหง
ให้ มอมพนางใจเลื่อนลางโอ้ โอ้ โอ้ยโอ้โอ้ยละลานนา
นี่ข่อยบ่เคย
อ่ะบัดที่นี่
อธิษฐานแล้วเหรอคะนี่
ข่อยอธิษฐานแล้วแล้วแต่ว่าข่อยยังใจใจข่อยก็ยังเป็นห่วงอยู่คือเก่า
ห่วงหยังอีก
อย่าให้ข่อยได้ยินว่า ซุ่มเจ้าไปข่มขืนบักเขือข่อยอยู่กลางโคกกลางป่าเด้อ
โอ้ยบ่กล้า
โอ้ยบ่กล้าดอกไหมคะ
บ่แม่น พี่พี่สิง
บ่กล้าดอกไอ้โหด
ใช่ ให้ให้ให้ข่อยฝากความไปหาธิดาสาวคำนางนี่เด้อ อันอันเพิ่นได้กินบักเขือไปแล้ว ให้เพิ่นคิดฮอดเจ้าของบักเขือนี่เด้อโอ้ยอยากอายเด้อห่าเว้ยจังซี่นะว่าว่าแล้วว่าฝากความคิดฮอดแล้วก็เลยว่าโอ๊ยกูอยากอายเด้อห่าเว้ยก็เลยก็เลยกระตุ้นดึกเข้าไปเลยก้ม
โอเค
อันให้เรียกลงไปเลย
ฉากนี้ ฉากนี้มึงเด้อ ฉากนี้เป็นฉาก
แม่นแม่น
มันฉากนี้ก่อน เออเออเออฉากนี้ฉาก
บัดนี้ ซุ่มซุ่มสนมเป็นผู้เอาของเป็นบ่
เด้อ จ้า
ที่ที่เขาก่อน